สวัสดีตอนเช้าวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามาดูการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ เพื่อ เป็นการ พาณิชย์นะครับ เราจะเอาหอยเชอรี่เอามาเลี้ยงไว้ ในบ่อซีเมนต์นะครับ เพราะว่าหอยธรรมชาติ เริ่มใกล้หมดแล้วนะครับ เพราะว่านกปากห่างมาเยอะนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำฟาร์ม หอยเชอรี่นะครับ ซึ่งเราจะใช้เป็น บ่อซีเมนต์นะครับ บ่อซีเมนต์แล้วก็จะใช้ สารบล็อก ค่าซีเมนต์นะครับ มา รองพื้นไว้นะครับ แล้วก็จะใส่น้ำเพื่อ ปรับสภาพ ปรุงน้ำนะครับ นี่ก็เป็นบ่อหอยเชอรี่ขนาด 2.50 เมตร คูณ 4.80 เมตรนะครับ ตามพื้นที่ ก็ได้ประมาณ 8 บ่อนะครับ หลังจากที่เราทำบ่อเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำนะครับ แช่ด่างทับทิมปรับสภาพน้ำ ด้วยใบไม้แห้งนะครับ ใบไม้วันนี้เราใช้เป็นใบหูกวางนะครับ ใบหูกวางในการปรับสภาพน้ำ ซึ่ง ค่า pH น้ำก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ก็ใกล้จะเป็นปกติใกล้ปล่อยหอยได้แล้วนะครับ ฝั่งทางนี้เราก็จะปรุงน้ำไว้นะครับ ปรุงน้ำ นี่เป็นจะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ อันนี้ก็เริ่มปล่อยหอยแล้วนะครับ บ่อนี้เราก็ ทดลอง เอาหอยมาปล่อยแล้วนะครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่ต้นทุนต่ำนะครับ โดยใช้ผักบุ้งนะครับ ตาม ร่องน้ำเรามาใส่ให้ หอยเชอรี่กินนะครับ แต่ว่าการ จะเอา ผักบุ้งมาเราก็ต้องไปเก็บมาก่อน แล้วก็ไปแช่ ด่างทับทิมเพื่อฆ่าเชื้อ ใน อาจจะมีปนมากับ ผักบุ้งนะครับ เราก็ต้องทำให้สะอาดปลอดภัยนะครับ เพื่อที่หอยเราจะได้ สมบูรณ์แล้วก็ปลอดสารเคมีนะครับ เวลาเราทานก็จะ ไม่ได้รับสาร ตกค้างใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแหล่งอาหารหอยนะครับ ก็คือผักบุ้งตามร่องน้ำนะครับ ที่สวนไร่นำโชคอุดรธานีนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแหล่ง อาหารหอยเชอรี่นะครับ เป็นผักบุ้งตามร่องน้ำเรานะครับ ซึ่งต้นทุน อาหารหอย ลดต้นทุนได้เยอะนะครับ ตามร่องน้ำเราก็จะเก็บดึงไปแช่ไว้ในบ่อซีเมนต์นะครับ ที่เราปรับ ค่า pH ไว้แล้วก็ใส่ด่างทับทิมไว้แล้วนะครับ ครับเราก็จะเก็บ ดึงมา เป็นเครือเลยนะครับ เป็นเถา ครับ เอามาทั้งหมดนะครับ ก็จะติดรากติดอะไรมาแบบนี้นะครับ เราก็จะไปแช่ ใน อ่างด่างทับทิมนะครับ พอเราเก็บผักบุ้งมาได้แล้วเราก็จะเอามาแช่นะครับ ในอ่างที่ ผสมด่างทับทิมไว้ ที่จะ มีการ ทำความสะอาดผักบุ้งนะครับ แล้วก็ฆ่าเชื้อนะครับ นี่เป็น ผักบุ้งเก็บมาจากร่องน้ำเรานะครับ ซึ่งต้นทุนอาหารในการเลี้ยงหอยก็ ประหยัดนะครับ แล้วก็น้ำก็ไม่เสีย นะครับ น้ำไม่เสียเร็วนะครับ เพราะว่าเราใช้พืชน้ำ ในการให้อาหารหอยนะครับ บางทีก็จะสลับกับ กิ่งเพกาบ้างนะครับ หรือว่า ผักผงชูรสนะครับ คะน้าเม็กซิโกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งแหล่งอาหารนะครับ ของหอยเชอรี่ก็เป็นคะน้าเม็กซิโกครับ ก็จะปลูกไว้นะครับ เพื่อที่จะ เป็นแหล่งอาหารของหอยนะครับครับสำหรับบ่อนี้ก็เป็นบ่อ ที่เราขุนนะครับ ลูกหอยซึ่ง เพาะได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ บ่อนี้ประมาณ เดือนกว่าๆกับ2 เดือนนะครับ แล้วก็ฟักจากไข่นะครับ ฟักจากไข่แล้วก็มา เพาะเลี้ยงไว้ ขุนต่อนะครับ อาหารหอยก็ไม่มีอะไรเยอะมากนะครับ ก็มีพืชน้ำพวกผักบุ้งแล้วก็เสริมด้วย อาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับ เพื่อที่จะให้เขาโตไวนะครับ บ่อนี้ก็ประมาณ2 เดือนกว่านะครับ ก็จะไล่ชุด หอยมาเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับผักบุ้งที่เราผ่านการ แช่ด่างทับทิมแล้วเราก็จะเอาไปให้หอยนะครับ ก็โยนลงเลยนะครับ นี่ก็ บุ้งหอยก็จะขึ้นมาเกาะนะครับ ซึ่งถ้าเราให้เป็นพืชน้ำนะครับ เราก็จะไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับ ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยเพราะว่าน้ำเราไม่ค่อยเสียนะครับ ผักบุ้งก็จะช่วย ในการเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ หอยเราก็กินโตไวนะครับ อันนี้ก็เป็นหอย บ่อที่เราขุนนะครับ ก็ได้ประมาณ2 เดือนกว่านะครับ 2 เดือนกว่า ก็ประมาณ 4-5 เดือนแล้วก็จะ แกะขายได้แล้วนะครับ หอยเรา ภาพแข็งแรงนะครับ สวยงามครับ ครับสำหรับเพื่อนเกษตรกรท่านไหนที่สนใจเลี้ยงหอยเชอรี่ เพื่อเป็นการ เสริมรายได้นะครับ ก็สามารถ มาศึกษาดูงานได้ที่ไร่นำโชคอุดรธานีนะครับ ติดต่อภานุเกษตรวันหยุดนะครับ 089-5628926 นะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องเตรียมตัวไปทำงานก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ